เปิดตัว Club Microphone นวัตกรรมใหม่สุดล้ำกับคาราโอเกะแห่งโลกอนาคต จอระบบทัชสกรีนพร้อมใช้งานผ่านสมาร์ทโฟน คุณชัยชนะ งามทวี ผู้บริหาร Club Microphone จัดงาน Grand Opening Club Microphone อย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์การค้า Mingle Mall ชั้น 2 รังสิต ในวันที่ 29 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา พร้อมร่วมพูดคุยบนเวที ก่อนจะพาเยี่ยมชม Club Microphone นวัตกรรมใหม่สุดล้ำ ที่มาพร้อมดีไซน์อวกาศ พร้อมการตกแต่งสุดทันสมัยในราคาจับต้องได้ พร้อมจอระบบทัชสกรีน อีกทั้งยังสามารถเลือกใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยค่ะ
ก็วันนี้นะครับทุกอย่างโอเคครับดีเลย ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วจุดประสงค์ที่เราจะเปิดงานวันนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้น้องๆนักศึกษาในมหาลัยกรุงเทพแล้วก็ละแวกใกล้เคียงเนี่ยได้ทราบถึงการเปิดว่า มีร้าน Club Microphone เนี่ยเปิดเป็นคาราโอเกะอยู่ที่โครงการ Mingle Mall นี้แล้ว ซึ่งผมก็คาดว่า ผลตอบรับน่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็ ทุกๆท่านหลาย ๆ คนก็ให้การต้อนรับดีๆมากนะครับอย่างที่เคยเรียนแจ้งไปนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมเคยเป็นอดีตนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยก็จบแล้วแล้วก็คุ้นเคยกับย่านรังสิตเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ ก็เลย มุ่งเห็นแล้วก็มองมุ่งเน้นแล้วก็มองเห็นว่า พื้นที่ทำเลเนี่ยมีศักยภาพ มาก ๆสำหรับการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ย ผมแล้วก็ผู้บริหารท่านอื่นเนี่ยก็มองว่าเราอยากจะจับกลุ่มนักศึกษาอยู่แล้ว location เนี่ยก็เป็น location ที่ผมเชื่อว่าเป็น prime location อย่างแน่นอนครับมองครับมองแน่นอนครับในระยะสั้นเนี่ยผมอยากจะขยายสาขาให้ได้มากกว่า 3 สาขานะครับซึ่งในระยะสั้นเนี่ยก็ประมาณ 1-2 ปีนะครับส่วนในระยะกลางเนี่ยอยากจะขยายสาขาไป สถานศึกษาชั้นนำของประเทศไทยเลย ทั้งไม่ว่าจะเป็น จุฬานะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ หรือว่า มหาลัยชื่อดังต่างๆนานาเนี่ยผมต้องการให้เข้าถึง Club Microphone แล้วก็มีบริการที่ดีอย่าง Club Microphone เนี่ยเข้าไปถึงกลุ่มนักศึกษานี้อยู่แล้วนะครับส่วนของระยะ กลางนะครับระยะส่วนของระยะยาวเนี่ยเรามองว่าเราอยากจะเป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับเกี่ยวกับคาราโอเกะของประเทศไทยเลย แล้วก็อาจจะมีการขยายสาขาไปในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ใน Southeast Asia ด้วยยังไงต้องฝากติดตามด้วยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ความพิเศษของที่นี่ที่ไม่เหมือนที่อื่นเนี่ยก็ระบบครับ system ของเราเนี่ยเราจะเป็นระบบ touch screen คือเราสามารถเลือกเพลงทุกอย่างผ่านจอ touch screen ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งใช้คีย์บอร์ดเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่โดดเด่นนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน จากจอทัชสกรีนเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นสมาร์ทโฟนเราสามารถเลือกเพลงจัดคิวเพลงทุกอย่างเนี่ยผ่านสมาร์ทโฟนได้เลย แล้วเรากดเลือกไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปลิงก์กับตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วออกทางทีวีเลยอัตโนมัตินะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่โดดเด่นก็คือเป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับ การตกแต่งของเราเนี่ยเป็นตกแต่งสไตล์อวกาศ ซึ่งล้ำสมัยแล้วก็ทันสมัยอย่างแน่นอนยังไงยังไงเนี่ย เวลาผ่านไป 5 ปี 10 ปีเนี่ยผมเชื่อว่า Club Microphone เนี่ยก็ยังทันสมัยแล้วก็ยัง โดดเด่นเรื่องของสไตล์แล้วก็ดีไซน์การตกแต่งอย่างแน่นอนนะครับ ที่นี่รองรับเหรอครับ ผมขอพูดเป็นห้องแล้วกันนะครับ ห้องเนี่ยเรามีทั้งหมด 18 ห้องนะครับ แบ่งเป็นห้องไซส์ M คือไซส์เล็กสุดของเราเนี่ยมีอยู่ 10 ห้อง ซึ่งไซส์ M เนี่ยรองรับได้ลูกค้าได้อยู่ประมาณ 1-4 ท่านนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยเป็นไซส์ L ไซส์ L เนี่ยมีอยู่ประมาณ 5 ห้องนะครับ จะรองรับลูกค้าได้อยู่ประมาณ 4-8 ท่าน แล้วไซส์ต่อไปเนี่ยเป็น VIP VIP เนี่ยมี 2 ห้องนะครับ แล้วก็จะรองรับลูกค้าได้อยู่ประมาณ 8-12 ท่าน ไซส์ต่อไปเนี่ยเป็นไซส์พิเศษเลยคือไซส์ VVIP นะครับ เราจะตกแต่งเป็นธีมพิเศษของทางร้านซึ่งตกแต่งเป็นห้องน้ำบนยานอวกาศนะครับ ซึ่งไซส์นี้จะมีห้องเดียว จะรองรับได้อยู่ประมาณ 6-10 ท่าน เป็นไซส์พิเศษของทางร้านนะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ร้าน Club Microphone ของเราเนี่ยเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 5เลยนะครับ ก็รองรับทั้งกลุ่มนักศึกษาที่มาเรียนนะครับ กลุ่มนักศึกษาที่ อาจจะใช้ชีวิตกลางคืนยังไม่นอนนะครับ เราก็เปิดให้บริการยาวถึงตี 5เลยนะครับตรงนี้ราคาเนี่ยจับต้องได้แน่นอนครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นของเราอย่างไซส์ M เนี่ยเราอยู่ที่ 180 บาท เราสามารถเข้าได้ 1-4 ท่านเลย สมมุติว่านักศึกษาเข้า 4 ท่านเนี่ยมันก็จะตกเฉลี่ยคนละ 60 บาทถูกต้องไหมครับ 60 บาท ซึ่งผมคิดว่า 60 บาทเนี่ยก็เป็นราคาที่ไม่ได้เยอะไม่ได้แพงสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับ ส่วนไซส์ต่อไปเนี่ยก็เป็นไซส์ L เลย ซึ่งไซส์ L เนี่ยอยู่ได้ 4-8 ท่าน จะ ราคาอยู่ที่ 240 บาท เวลาหารเฉลี่ยกันเนี่ยก็จะถูกลงมามากกว่านั้นอีก แล้วก็ โดยอย่างยิ่งคือไซส์ VIP นะครับ VIP เนี่ยอยู่ได้ 8-10 ท่าน 8-12 ท่านนะครับ ยังไงหารกันเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย300 บาทก็ ราคาถูกมากๆเลยครับ
ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นอะไรครับ เพราะว่าคาราโอเกะของเราเนี่ยเปิดถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง มีใบอนุญาตวีดีทัสนะครับ มีการขอ ซื้อลิขสิทธิ์เพลงนะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับของทุกค่ายที่เรามาเปิดเลย ซึ่งค่ายไหนเนี่ยที่เรายังไม่ได้รับการอนุญาตเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยเราก็จะไม่ได้เอาเข้ามาใส่ในตัวเพลงของเรานะครับ แล้วก็มีเรื่องของการจดทะเบียนต่างๆนานาทั้งบริษัท แล้วก็จดทะเบียนการค้าเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็สบายใจหายห่วงได้ว่าทางร้านไม่มี การ ลักลอบหรือแอบเปิดแบบผิดกฎหมายแน่นอนครับผมครับเพลงมีหลายชาติมีทั้งเพลงสากลนะครับ มีเพลงจีนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพลงญี่ปุ่น แล้วก็ที่สำคัญในเพลงเกาหลีที่ ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์แรงเลยให้น้องๆนักศึกษาได้เข้ามาใช้บริการและร้องเพลงกันนะครับ อนาคต 24 ชั่วโมงเหรอครับตอนนี้พูดตรงๆว่ายังไม่ได้คิดถึง 24 ชั่วโมงเท่าไหร่เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยผมกำลังทำการ research อยู่ว่าจำนวนนักศึกษาหรือน้องๆที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยจะเข้ามาในช่วงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ มีprime time เวลาไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่า อยากจะขยายเพิ่มเติมออกไปเนี่ยเราสอบถามที่น้องๆนักศึกษาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ซึ่งณตอนนี้ก็ คาดว่า 10 โมงถึงตี 5เนี่ยเป็นเวลาที่พอเหมาะพอสมสำหรับ Club Microphone แล้วโอเคครับก็ฝากนะครับ Club Microphone ผมเชื่อนะครับว่าน้องๆท่านไหนหรือลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยจะประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสไตล์การตกแต่งนะครับ ระบบที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็การบริการที่เราค่อนข้างจะกำชับเป็นอย่างดีเราเป็นการบริการในระดับ เชนโรงแรมเลยนะครับ ที่เอาคนที่มีประสบการณ์เข้ามาติวแล้วก็เข้ามา ทำให้ความรู้ในส่วนของเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอฝากช่องทางการติดต่อของทางร้านหน่อยนะครับ ก็มีในส่วนของ Facebook นะครับ CLUB นะครับ MICROPHONE นะครับ Club Microphone เลย สามารถเข้าไปติดตามใน Facebook ได้ แล้วก็IG Instagram เนี่ยก็จะเป็น club.microphone นะครับ แล้วก็ในช่องทาง TikTok เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากช่องทางการติดต่อของทางร้านไปด้วยนะครับ
เดต้านิวครบสดทุกข่าว